สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าใครได้ติดตาม YouTube บ้านไร่สายทองอยู่เป็นประจำนะครับ จะรู้ว่าที่บ้านไร่สายทองของเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็อย่างเช่นเคย วันนี้เราจะทำคลิปวิดีโอพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศในบ้านไร่สายทองของเราอยู่ที่จังหวัดพะเยานี่แหละครับ บรรยากาศในช่วงฤดูหนาวที่บ้านไร่สายทองจะเป็นยังไง แล้วก็มาชมพุทรากันนะครับ ที่บ้านไร่สายทองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ลองมาชมกันเลยครับ ชิมให้เราหวานก็
หวาน
หวานหวานแต้ก็
อืม
<laughs> หวานอยู่มันก็
หวาน
มันต้องซุกแต่แต่ใส่ หวานอยู่เนาะ
หวาน
หายพอละอุ้ย
สวยมันกินแฮม
เออ รอมันใสๆมันจะได้หวานๆ
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ที่บ้านไร่สายทองของเราก็ปลูกพุทราเอาไว้ด้วยนะครับ ปลูกเอาไว้กินเอง เราปลูกแบบอินทรีย์ไม่ต้องพ่นยานะครับ ส่วนปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นขี้วัวขี้ไก่แบบนั้นแหละครับ หลายๆคนถามว่าที่บ้านไร่สายทองของเราเนี่ยทำไมพุทราถึงไม่มีแมลงไม่มีหนอนอะไรแบบนั้นนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับ เพราะฉะนั้นพืชผักพืชพันธุ์หลายๆชนิดเนี่ยผลไม้พืชผักต่างๆมันปลูกปนกันแบบนี้ทำให้แมลงต่างๆมันงงแล้วก็ไม่ได้มุ่งเป้ามาที่พุทราเพียงอย่างเดียวนะครับ ถามว่าจะมีรอยแมงเจาะรอยค้างคาวกัดอะไรบ้างไหมมันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะมากมายพุทราของเราก็เลยเหลือพุทราลูกสวยๆแบบนี้ให้กินเต็มต้นเลยล่ะครับ แล้วก็กินอย่างปลอดภัยกินอย่างสบายใจเนื่องจากว่าเป็นการปลูกแบบอินทรีย์ไม่มียาฆ่าแมลงนั่นเองครับ สำหรับใครหลายๆคนที่ชอบกินพุทรานะครับกรอบๆหวานๆเลยเนี่ยเราสามารถปลูกเอาไว้ได้นะครับบ้านละต้นสองต้นก็ได้ปลูกเพียงแค่ต้นเดียวก็พอให้กินทั้งครอบครัวแล้วนะครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็คอยตัดแต่งกิ่งมันมันก็จะออกกิ่งใหม่ออกดอกแล้วก็ออกผลแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าบ้านไร่สายทองของเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจะเป็นขี้ไก่หรือว่าขี้วัวประมาณนั้นครับสำหรับขี้วัวนั้นก็จะบำรุงต้นบำรุงใบนะครับเนื่องจากว่ามีไนโตรเจนสูงส่วนขี้ไก่นั้นมีฟอสฟอรัสสูงครับช่วยบำรุงดอกบำรุงผลครับ แล้วก็อย่างที่บอกนี่แหละครับว่าเราปลูกปนกันหลายอย่าง อย่างที่เห็นอยู่นี้คือพุทราบ้านหรือว่าพุทราป่านั่นเอง ลูกของมันจะเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็มีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวครับ ทำให้แมลงของแมลงหรือว่าหนอนต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างงงครับ ปลูกใกล้กันแบบนี้ มันอาจจะคิดว่าพุทราลูกหวานๆนั้นเป็นพุทราบ้านพุทราป่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำให้แมลงและหนอนเนี่ยไม่ค่อยไปกินมันครับ ส่วนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นี่คือคุณพ่อนะครับ คุณพ่อกำลังเดินผ่านดงของต้นดอกแคไป กำลังจะไปเก็บใบพลูครับ ใบพลูจะเอาไปร่วมงานที่วัดนั่นเอง เดี๋ยวลองมาชมคุณพ่อเก็บใบพลูกันนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คุณพ่อเนี่ยดึงใบพลูออกมาทั้งเถาเลยนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามันติดเถาไปแบบนี้มันก็จะอยู่ได้นานนั่นเอง เนื่องจากว่าเราจะเอาไปช่วยที่งานวัดนะครับ ทำเอาไปทำหมากสุ่มพลูสุ่มของทางภาคเหนือนั่นเองครับ แล้วก็ใบพลูเนี่ยใบพลูกินหมากเนี่ยเราปลูกเอาไว้ในสวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าไม่ต้องหวงเลย สามารถถอนเป็นเถาแบบนี้ไปได้เลยครับ
ใบเตย
ปลูกเอาไว้อยู่ในสวนเอาไว้เก็บใช้งานพิธีต่างๆ เอาไว้เข้ายาอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ
เขาถ่ายวิดีโอนะ <laughs> เขายิ้มแต่กัน
คำ
เออเออมาไปอ่ะเนาะ เจ้ากับลูกเจ้านะ ไอ้อย่าไปวัดก็ มันจะว่าวิดีโอมันจะ <laughs> ไม่สัมภาษณ์ <laughs> ไม่ได้ไปได้ตัว
อืมต้องไปเอ็ดไปอะ
เออเก่าเจ้าอันซอกแกงส้มแกงหวาน ที่แรกว่าขอใบพระน้ำแก้วแม่ว่าเออผู้ในใบใบเหมือนก็ใบ อันที่อย่างก็
ที่แปดมัน
เออแปด
และตอนนี้นะครับคุณยายของผมก็มาเดินเที่ยวที่สวนนะครับ มาชมว่าผมและคุณแม่แล้วก็คุณพ่อเนี่ยทำอะไรกันบ้าง บางทีท่านก็จะเดินเข้ามาในสวนมาเดินเล่นแบบนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวไปฮบกินครบก่อนก่อยไป เมื่อวานซื้อหมวงมาหันอ่ะ
นอกจากผลไม้ต่างๆนะครับที่เราปลูกเอาไว้กินในระยะยาวแล้ว คุณแม่ก็ยังปลูกผักที่มีระยะสั้นแบบนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าพืชผักหลายๆชนิดที่เรากินกันอยู่เนี่ยในห้างในตลาดสดต่างๆ ล้วนแต่พบสารเคมีทั้งนั้นเลยนะครับ สามารถตรวจพบยาฆ่าแมลงและสารพิษต่างๆ การกินเข้าไปก็เป็นสารที่ก่อมะเร็งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆเอาไว้กินเองแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ชมครับอย่างน้อยๆก็เป็นการลดการรับสารเคมีจากตลาดจากห้างสรรพสินค้ามาได้ ทำให้เราสามารถมีอายุยืนยาวมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะมีพื้นที่มากพื้นที่น้อย
ชิมเพราะเราหวานก็
สามารถปลูกพืชผักผลไม้เล็กๆน้อยๆเอาไว้กิน ลดสารเคมีที่จะได้รับจากผักพืชผักจากตลาดได้ครับ
หวาน อืมหวานหวานแต้ก็ <laughs> หวานอยู่มันก็
ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ